ครับนะ
ครับ
สวัสดีครับปะครับครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ชกคู่แรกเลยนะ
ครับ
ช่องทูต้องรีบดูหน่อยนะรีบเปิดมาดูหน่อยเดี๋ยวเผื่อน็อกนึกกันขึ้นมา
ครับ รีบเปิดดูนะครับ ครับ
ครับวันนี้น้ำหนักมาเท่าไหร่
มาเกินอยู่ 0.6 ครับ
ใช้เวลาลดนานไหม
แป๊บเดียวครับวิ่ง3 รอบ
แป๊บเดียว ไม่มีปัญหาเนอะ
ครับ
ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่เพชรยินดี
ครับ
มีใครมาช่วยซ้อมบ้างมวยซ้ายมีไหมอ่ะ
มีพีรพัฒน์มีพี่ปัก เดี๋ยวครับ
ร่างกายอยู่ในช่วงที่น่าจะกลับมาโอเคละ 90% ละ
ก็เต็มที่ครับ
น้ำหนักนี้ชอบไหมวันนี้ต่อยเท่าไหร่
115ครับเพราะว่ามีแรงอยู่ครับ
ชอบไหม ไฟที่แล้วต่อยเท่าไหร่
112ครับ
ต่อยกับเพชรศิลา112ไม่มีแรงเหรอ
มีอยู่ครับแต่มัน
แข้งขา
ยังไม่ขึ้นครับ
แข้งขาอ่อนไปหมดเลยนะมันหยุดไปนานอ่ะ
มันก็อยากไม่รู้เหมือนกันครับ
เอ
ล้มบ่อยไป
อพอแผะแข้งขา
เขาเป็นมวยฝีมือด้วยหรือเปล่าครับ
ชกยากนะเฮ้ยแต่เชอรี่กับมวยฝีมือนะ
ครับ ครับ
แย่แล้วเว้ยปะครับกูแย่แล้วแต่ก็ต้องไล่ให้จนนะ
ครับก็ขอ ให้พี่เขาขอให้เขาหมดอะครับ
เออ ถ้าเขาไม่หมดเราก็
มี ก็เหนื่อย
ไล่เหนื่อยหน่อยเนาะแต่ร่างกายทุกอย่างไม่มีอาการบาดเจ็บมารบกวนอะไรนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ปล่อยๆตอนนี้ครับประมาณเท่าไหร่น้ำหนักปล่อยๆอ่ะ
124ครับ124ก็ประมาณ
120 กิโล
56หรือเปล่าครับ
รถไฟนี้4 กิโลได้
ครับ
ครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
23ครับ
จากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ปล่อยๆก็56
ครับ
เกกินน้ำก่อนครับ นะครับยิ้มหวานนะ ว่าแล้วทำไม ผู้หญิงนี่หลงรักทั่วบ้านทั่วเมือง
สู้พี่วัดไม่ได้ครับ
สู้พี่ออสไม่ได้ด้วยโอ้โหปลาคาร์ฟนี่ไม่ธรรมดา นะครับครับฝากแฟนมวยหน่อยเราคนจากจังหวัดไหน
สุรินทร์ครับ
พูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ผมก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง ทุกสู่ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจผมนะครับไฟนี้ผมสู้เต็มที่ครับ แพ้ชนะค่อยว่ากันทีหลังครับ
ชกช่องทูคู่แรกเลยนะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ประมาณ4:30ครับพี่
4 โลครึ่งนะ
ครับ
ก็ถือว่าโอเค
ครับ
สวย
เชอรี่ไปปล่อยเท่าไหร่พี่ขออีกนิดนึง
ประมาณ57กว่า
57 กว่าไฟนี้ลด4 โลกว่าๆนะซ้อมอยู่ค่ายไหนอ่ะ
อยู่มอลพัสเวงครับ
อยู่พวกยอดขุนศึกวะไม่ใช่เด็เพชรไทย
เพชรไทยแลนด์
เพชรแลนด์เดนโพนำโทนมาหนึ่ง
แลนด์ ร่างกายสมบูรณ์นะ
ครับ
ล่าสุดชกใคร
พีรพัฒน์ครับ
ธีรพัฒน์ปีนี้น้องชายอายุ
23ครับ
จากจังหวัด
สุรินทร์ครับ
พูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงสั้นๆ
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยชาวสุรินทร์ครับวันนี้ต้องแจ้งเกิดให้ได้ครับไม่มียอมแน่นอน
ครับชกคู่แรกทูเนาะ
ครับ
โอ้สูงเท่าไหร่เนี่ย
170มา
70 กว่าโอเค